สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านนะครับ วันนี้ มีกูรูทางหลวงนะครับ
เก๊นะครับ
พี่หมอนะครับ
เออ
มาจากราชบุรีเลยโรงพยาบาลราชบุรีอยากจะมาลองมิราจ อยากมาลองมิราจดอยช้างว่า เดี๋ยววันนี้เราจะได้ความรู้จากพี่หมอด้วยนะครับ เวลาในการขับรถนะพอดีผมขับผมอาจจะอธิบายหรือบรรยายได้ไม่ละเอียดเท่าพี่หมอนะคือเทคนิคในการขับรถเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดานะครับ ขึ้นทางลาดชันทางสูง แล้วก็มีความคดเคี้ยวนะว่าจะใช้เทคนิคอะไรยังไง โดยเฉพาะรถที่แรงม้าต่ำๆแรงบิดน้อยๆนะครับ แม้จะรอบจัดให้ตายยังไง เราก็ต้องมีเทคนิคนะครับ เพราะว่าในกลุ่มอีโค่คาร์คลาสเดียวกันตัวเนี้ย แรงม้าน้อยสุดแต่ รอบจะจัดที่สุดนะครับ รอบจะไปได้สูงที่สุด ซึ่งมันเป็นรถที่น่าสนใจและก็ใช้คุ้มยังไง เมื่อคืนนะกูรูทางหลวงเรากูรู
กูรู้เก๊
ได้ทดสอบคันนี้นะแล้วก็รู้สึกชอบใจเลย
บนทางเลี่ยงเมืองเชียงราย
เอาปาเจโร่ All New นะ
เออ
คือแลกกับคันนี้เลยว่างั้นนะ
เยอะ
แลกขับนะแลกขับกับคันนี้เลย ก็เลยวันนี้จะขอทดสอบให้เห็นกับตาอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อวานลองทางเรียบ
อ่า
ซึ่ง คุณหมอว่าไงสอบผ่านนะ
ผ่านครับ
ก็หมอบอกว่าสอบผ่านก็เลย
คืออย่างนี้ผ่านมันว่าอะไรแน่นอนเราไม่ได้คาดหวังกับรถที่เรี่ยวแรงมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วคือแรงบิด100กว่านิวตันเมตรแรงม้าไม่ถึง100แรงม้าโอเคโหลดมันน้อยรถมันเบาก็จริงบางทีเราคิดว่ารถกระป๋องแบบเนี้ยขับแล้วจะรู้สึกโหวงเหวงดูไม่เสถียรดูไม่มั่นใจใช่เราไม่ได้เอาไปซิ่งกันแบบว่าเราก็รู้ limit รถอยู่แล้วแต่เราลองขี่ย่านใช้งานเมื่อวานบนทางเลี่ยงเมืองของเชียงรายนะครับทางหลวงชนบทชล5023เป็นทางสี่เลนยาวๆก็พบว่าวิ่ง100 110 120หรือช่วงโล่งๆลองชูดไปถึง140ใช่มันไม่ปูดปาดเหมือนรถมีเทอร์โบหรือรถ NA ที่ซีซีสูงกว่านี้แต่ว่ามันก็ไปได้แบบเรื่อยๆของมันแบบที่ ลองวิ่ง140กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ปล่อยมือได้ไหม
ถ้าไอ้พูดเวอร์คือปล่อยมือแล้วรถมันยังวิ่งตรงอยู่เลยมันไม่รู้สึกว่ารถมันวูบวาบหรือออกอาการให้เราเริ่มรู้สึกเฮ้ยเสียวแล้วนะนี่อีโคคาร์ก็งงกับมันเหมือนกันนิดๆว่า
ใช่รู้สึกเอาไว้ ใช่ เสียงลมผ่านกระจกยังคิดว่าผ่านอยู่เนาะ
ใช้ได้ ใช้ได้คือแบบว่าเฮ้ย มันก็โอเคนะ คือ Amazing อาจจะด้วยความคาดหวังที่เราไม่คิดว่า
อืม อืมใช่
เอ้ย รถอีโคคาร์วิ่ง
เว
110 140
เวลาเรา
คือส่วนตัวเคยขับมาร์ชโอเคมันก็ค่อนข้างนิ่งอยู่
อืม
ตัวนี้ก็เคยขับ แต่ว่าตัวนั้นเป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แต่อาจจะว่าตัวนี้เปลี่ยนล้อจากขอบ 14 เป็นขอบ 15 ก็อาจจะช่วยไม่อาจจะช่วยแต่ช่วยอยู่ แต่ว่าโดยรวมพื้นฐานช่วงล่างของมันเนี่ยถ้าไม่ได้วิ่งกันแบบรุนแรงเนี่ย มันก็รับใช้เราได้พอสมควรเหมือนกัน เพราะอีโคคาร์ก็จริงแต่การใช้งานของคนไทยเรานะครับ มันบางทีก็อาจจะไม่ได้วิ่งในเมืองอย่างเดียว ไปวิ่งต่างจังหวัดบ้าง
ใช
มี่ใช้ความเร็วบ้าง ในย่านความเร็วใช้ไทยก็คือ100 110 110 130 140เอ้ยโอเค
อ่า
Amazing ก็เลยแต่เนี้ย อยากรู้ว่า จริงๆมันขึ้นได้แล้วแหละเพราะเคยขึ้นส่วนตัวก็เคยขับอีโคคาร์เที่ยวดอยในเชียงรายเชียงใหม่ แต่วันนี้อยากจะทดสอบอีกครั้งว่าเนี่ยเกียร์ธรรมดา เกียร์กระปุกมิราจเนี่ย สมมติว่าขึ้นดอยช้างทางบ้านห้วยสารซึ่งเป็นทางปูนชันๆเนี่ย
เป็นยังไง
มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ
เออ เมื่อวานที่ คุณหมอนะหมอ พูดบ่อยๆคือเวลาเราใส่เกียร์หนึ่งแล้วเราปล่อยคลัตช์เป็นไงมันอาการมันเป็นยังไงเอออันนี้ผมน่าสนใจนะแบบสำหรับเกียร์ตัวนี้นะ
ความรู้สึกสำหรับคนที่เคยขับเกียร์ธรรมดามาทั้งรถกระบะรถเก๋งคือเวลาเกียร์หนึ่งเราปล่อยคลัตช์เสร็จคลัตช์ของรถคลัตช์ของรถบางรุ่นมันก็แข็งเหยียบเข้าเหยียบออกบ่อยๆเนี่ยปวดน่องซ้ายคันนี้คลัตช์ถือว่าค่อนข้างเบาไม่ต้องเลี้ยงมาก
อ่า ใส่ ต่อ อ่า
จังหวะออกตัวบางทีพอเราปล่อยคลัตช์เกียร์หนึ่งแล้วเติมคันเร่งไปเนี่ยเกียร์หนึ่งบางรุ่นเนี่ยอาจจะด้วยอัตราทดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะรู้สึกว่ามันหน่วง
อ่า
มันหน่วงพอเราเหยียบไปสักพักสมมุติว่าเราต้องชะลอเราถอนคันเร่งคืนโดยยังไม่ทันเหยียบคลัตช์เพื่อจะเปลี่ยนเกียร์หรือเข้าเกียร์ว่างนี่รถมันจะมีอาการเหมือนหน่วงกับหน่วงแบบว่าหน้าทิ่มลงไปทำให้เรารู้สึกเอ้ยมันไม่ smooth ไม่ราบรื่นแต่คันนี้แปลกเกียร์หนึ่งพอถอนคลัตช์เสร็จซึ่งคลัตช์ก็ค่อนข้างเบาอยู่แล้วนี่
มันไหล
รถ มันไหลไปแบบเอ้ยเราไม่รู้สึกว่ามันหน่วงแล้วก็
งงง อ่า
เด้งให้เรารู้สึกว่าอย่างเงี้ย
มันไม่มันมีอารมณ์ smooth
มันยังรู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยไหลได้พอนิดนึงก่อนที่จะต้องเหยียบจะกลายเป็นเครื่องดับก่อนที่ต้องเหยียบคลัตช์
อ่า
แปลกดีเหมือนกันแล้วรอยต่อเกียร์หนึ่งไปสองก็ไม่ค่อยห้อยห้อยหมายความว่าไง ในรถบางรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดา สมมติเราหนึ่งไปปั๊บแล้วเราส่งกำลังต่อไปเกียร์สองเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า drop อยู่นิดนึงนะในการเติมเกียร์สองเหมือนมันห้อยลงขอใช้ศัพท์ตัวเองเรียกบ้านๆแล้วกันว่ามันห้อยอย่างเงี้ยแต่คันนี้มันไม่ห้อยแฮะแปลกเหมือนกัน แต่นี่ทางลาบนะเดี๋ยวไปดูว่าถ้าทางลาดชันเนี่ย1ต่อ2แล้ว
อ่า
จะห้อยขนาดไหน แต่ต้องขึ้นอยู่กับว่ามันชันขนาดไหนด้วยเพราะเราก็ต้องรู้ว่า
เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้อ่า
มันมี limitation ก็คือรถมันแรงม้าแรงบิด
อ่า
แล้วก็แรงบิดแค่เนี้ยมันก็ไม่ได้มากมาย แต่ว่าทางนี้คงต้องอยู่ที่ลีลาคนขับแล้วแหละว่าใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับความลาดชัน
อ่า
และความเร็วของรถในขณะนั้นครับ
ครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยเนาะ
เอ
ครับผมCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับ
นั่นไงใช่ไหมดอยช้างอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โหแม่เจ้า
งามสวยงามตามท้องเรื่องครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาจุด อะไรนะสวนสนจุดที่ปราบเซียนละ
<laughs> คุณมิลาดก็จะได้ลาก1-2 สนุกครับ
หนึ่งสองสนุกแล้วครับมันก็จะชันป๊อป45
เดี๋ยวคอยดูตรงป่าสนเดี๋ยวคอยดู
ครับ45 50บ้างเดี๋ยวคุณหมอจะเล่าถึงประสบการณ์การใช้คันนี้ให้ฟัง ว่ามันลากมันยังไง <laughs> มันต้อง1 2 1 2แล้วครับมันชันติ้งๆเลยล่ะ ในพัก
ECT 93 พี่ <laughs> ไปไม่ต้องเร็วค่อยๆไต่ไปเงี้ยรอบสัก 3,000 3,000 กว่าพอ
ค่อยไต่
เพราะว่าช่วงนี้ถ้าลง2ลองดูแต่แหละว่าลง2แล้วรอดไหม
ต้องส่งหน่อย ลองดูนะลองปล่อยไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะมี
ไม่รอดเป็นรอบตกไม่รอด
ลอง
เพราะฉะนั้นเกียร์หนึ่งลากสักรถคันนี้สัก 3,000 ไม่เกิน 3,500 จะไปเสถียรกว่า ECT ไม่ขึ้นด้วยใน91อย่างเนี้ย งั้นก็ไปได้ไม่เร็วแต่ว่าเราอยู่ในย่านที่เกียร์ให้กำลังสูงสุด
ใช่
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปค่อยๆไต่
เนี่ย
ลองเปิดสองปื๊ด
ถ้าเราลองนะ
อัดหน่อย เดี๋ยวก็ลองดูรอบมันตกแล้วมันจะมีขึ้นมาไหม ตื้อมันจะขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่งนะไหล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 
มันขึ้นแต่ ECT จะขึ้นแบบนี้คือเราใช้เกียร์ไม่เหมาะสมกับโหลดจริงๆแล้วถ้าเราลงหนึ่งไต่ปั๊บเนี่ยจะนั่น
ใช่ใช่ อันนี้เป็นการทดสอบรถนะ
ถ้าเราลงหนึ่งแล้วค่อยๆไต่
เนี่ยครับป่าสนสวยงามตามท้องเรื่อง หน้าก็จะเชิดเชิดนิดนึงเหมือนคนหญิง เนี่ย1 2 1 2พักไป
ไม่รอด
เดี๋ยวต้องอัดขึ้นเลยแหละถ้าจะอัดอ่ะปื๊ดแล้วก็ต่อปื๊ด
ไปหนึ่งช้าๆดีกว่า
ไปหนึ่ง
เนี่ย ECT ถึงจะลงสรุปก็คือถ้าเกียร์2มันสู้โหลดไม่ได้ก็คือเนินชันนะฮะ
เนินชันมาก
เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับมิราจ87 ม้าแรงบิด100กว่านิวตันเมตรถ้าช่วงชันอย่างเงี้ยคือกำลังใกล้จะถึงยอดดอยช้างขึ้นทางบ้านห้วยซ่านพับพาตอนนี้จะเป็นป่าสนสวยงามแล้วก็ต้องลากเกียร์หนึ่งขึ้นแต่ว่าลากเราก็ไม่ได้ลากซะจนน่าเกลียดนะฮะคุณดูที่รอบเครื่องยนต์เป็นหลักกับความเร็วด้วยตอนนี้ผมใช้เกียร์หนึ่งลากรอบประมาณ3,000 นิดๆไม่เกิน 3,500 รอบต่อคือ RPM นะฮะค่า ECT คันนี้มี Smart Gauge Engine Coolant Temperature เพียง 91 องศา
เรือ
เหลือไหมแต่ถ้า <laughs> คือ
ถ้าลากอย่างนี้มันไปสัก99 100นี่ก็เครียดนะ
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเราไม่มีเกณฑ์ดิจิตอลเราไม่รู้หรอกครับว่ามันร้อนแค่ไหนเราก็คงจะ
ใช่ใช่ เพราะนี่ถ้า45ได้ไหมหรือว่า50เนี่ย ความชันบางจุด
ได้
ได้นะบางจุด60นะที่เนี่ย
เอาเป็นว่า2ไม่รอดต้อง1
ต้องหนึ่ง นั่นละนั่นละครับท่านผู้ชมมันชัน
เคยขับปาเจโร่ All New 181 ม้าก็ 2-3 ได้ครับบางจังหวะเกียร์3ได้ มันแล้วแต่แรงม้าแรงบิดมันไม่เหมือนกัน
แรงบิดไม่เหมือนกันดีเซลกับ
เบนซินก็จะต้องเค้นสู้หน่อย
เชน
ค่อยๆไปครับไปได้
ค่อยๆ ไปได้หมดอ่ะ
ยังไม่รู้สึกว่ามีเนินไหนที่มันจะถอยกลับหลังเลย เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถไปได้เร็วเท่ารถที่มีแรงม้าแรงบิดสูงกว่าโดยเฉพาะแรงบิดเนี่ยในการจะเอาชนะความชันใน
<laughs> อ่าใช่ถูกต้อง
torque มันสำคัญ
ถูกต้องถูกต้อง
สำหรับเบนซินอีโคคาร์ความจุกระบอกสูบซีซีไม่เยอะนักหนาแรงมีแค่นี้ขึ้นได้อย่างนี้ผมว่าโอนะเพราะยังไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันจะสู้เนินไม่ได้ เพียงแต่ว่าคุณไปเร็วไม่ได้คุณก็ต้องค่อยๆไป
ใช่แล้วอันนี้
เมื่อกี้มี ECT ขึ้นสูงสุดไป 97 แต่ตอนนี้ผ่อนลงมาแล้วใช้เกียร์หนึ่งรักษารอบประมาณ
อ่า
3,000 รอบเนี่ยเพราะคันนี้เครื่องเบนซินรอบแดงที่ 6,500
อันนี้ผมว่ามันชันกว่ากิวฟินนะ
ชันมาก
ใช่ ไปมาแล้วอ่ะกิวฟินอัดเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งมันมีไม่กี่จุดเอง
เฮ้ยช่วงนี้เกียร์สองรอดไว้รอดอัดไปอัดไป
อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอาเป็นว่า
อ่า
เฮ้ยผมประทับใจนะบังเอิญคันนี้เกียร์ธรรมดาด้วยถ้าเทียบกับเกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดาก็การ loss การส่งกำลังใน
เออ
transmission มันก็ถือว่าน้อยกว่าครับ
เอานะครับ ตรงนี้ถือว่าชันเหมือนกันนะ ก็เกียร์สองรอดอยู่บางจุดให้พักอยู่นะ
ใช่
ท่านก็มองขึ้นข้างบนนะ ก็จะเห็นไอ้นี่นะครับ
ท่านเห็นไหมว่าเป็นสน2ใบ3ใบแล้วก็มีหมอก
แล้วก็มีหมอก หมอกจัน
เอาชันไม่ชันดูเอาตามภาพเนี่ย
ใช่ครับ ก็เนี่ยตามภาพเนี่ย <laughs> ให้ภาพบอกแล้วกัน เนี่ย คือหน้าเงยอะ <laughs> เงยอะ
<laughs> ใช่เงย แงนขึ้นอ่ะ
ไอโซนนี้น่าจะประมาณ60องศาได้อยู่ นะ ก็จะชันขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
สวยแน่ๆล่ะ ECT กลับมา97อีกแล้ว
ๆมันชัน ไปเฮ้ยไปได้
ตรงนี้แหละที่จุดชันสุดผมจำได้
ชันสุด
ผมเคยขับอัลเมร่ามาตรงนี้แหละมาเกือบเน่าต้องกระทืบเต็มตีนให้ลงเกียร์ B
แต่ถ้าได้ถอนคันเร่งปุ๊บมันขึ้นลงมา96 นะ
ใช่ใช่ถูก
เนี่ย มันทันที
ใช่ถอนคันเร่งลงทันทีเลย
95
ใช่
การมี ECT มัน
มันช่วย
Smart Gauge มันดีจริงๆท่านผู้ชม
ECT คือ Engine Coolant Temperature ครับก็คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็น
ก็95 96ได้อยู่นะ94แต่เพราะรถมันสบายสบายเฮ้ยถ้ามันทำระบบให้น้ำลงมาแบบดี
ได้เนาะ ใช้ได้
ซึ่ง
ใช้ได้
มีคนแนะนำนะว่าในรถปาเจโร่ให้เอาน้ำหล่อเย็นของอีตัวมิลานเนี่ยไปใส่
อ่า อ่า มิลาดใส่น้ำหล่อเย็นเป็นตัวสีเขียวหรือตัวออกสีออกน้ำเงิน
ใช่
ถ้าน้ำเงินจะเป็นตัวพรีเมียมอ่ะเหมือนที่ออนิวใส่
เนี่ยอันเนี้ยน้ำเงิน
ถ้าน้ำเงินก็จะคุณสมบัติดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ work มาก
สอบผ่านครับ ECT 91 ใกล้จะถึงยอดแล้วเนี่ยพ้นช่วงชันสุดละ
นี่จะขึ้นนี่จะ จะหมดละ ตรงนี้ก็ไม่ถือว่าชันสุดนะตรงนี้ไม่ชันแล้วไอ้ตรงชันสุดออกมาแล้วตรงนี้มีแค่มีโค้งคือเรื่องเข้าโค้งนี่ไม่ต้องห่วงแต่หมอไม่ติก็โอเคแล้ว
พ้นแล้วพ้นแล้ว
คือผ่านแต่เรื่องก็ต้องดูว่าแรงบิดไอ้แรงอัดรอบอะที่มันขึ้นน่ะ
ผ่าน
เออ ถือว่าขับขึ้นดอยสูงขนาดดอยช้างเส้นห้วยซ่านได้โดยที่เราไม่เครียดว่ามันจะขึ้นไม่ไหวเนี่ยถือว่าผ่าน
จงมั่นใจเถิดท่านที่ใช้อีโคคาร์อยู่คือในทางลาดยางทั่วประเทศเนี่ยลาดยางหรือคอนกรีตที่ไม่ใช่ทางออฟโรดเนี่ยก็ไปได้หมดนั่นแหละเพียงแต่ว่า
ใช่
ท่านก็พึงสังวรว่าท่านก็ต้องรู้ limit รถว่าแรงม้าแรงบิดท่านเนี่ยมันประมาณไหน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็ต้องใช้เกียร์ให้เหมาะสมแล้วก็เค้นมากๆก็ผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบีบให้มันหายใจ
ครับ ใช่ไหมอ่า
slow บ้างอะไรอย่าง
ใช่ เหมือนเราวิ่งเหนื่อยๆนั่นแหละ
เราไปได้ไปได้ครับ
อ่า นั่นแหละอัดอัดขึ้นมันก็ ไปได้อ่ะ <laughs> เราเกียร์สองอะ
ไม่เป็นไรเกียร์หนึ่งยังมี
<laughs> มีตก เออ มีตกอะ
เพราะว่ามันชันจริงๆเราเข้าใจ
ชานเข้าใจ
เราก็ค่อยๆไต่ไป
เราเดินก็เหนื่อยอ่ะ โอเค
ผ่านจริงไม่ได้โม้ผ่านจริง ผมจะบอกว่าเทียบกับอัลเมร่าโอ้ยพูดเทียบได้ไหมเดี๋ยวมีปัญหา
เทียบได้
ไม่เทียบในเชิง user แล้วกันผมเคยเช่ารถสนามบินเชียงรายเป็นตัวอัลเมร่าเกียร์ออโต้ผมเคยขึ้นเนี่ยดอยช้างอย่างเงี้ยนั่นมันเกียร์ออโต้เนาะ
อ่า
ความรู้สึกลุ้นกว่านี้เพราะว่าตรงนั้นจำได้ว่ามันไม่มีเกียร์ low มันใช้เป็นตัว B B คือ
อ่า
base คาดว่าเป็น 1 2 ต้องกดมิดจึงจะลงเป็นเกียร์1ให้เกือบไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าจังหวะมันเสียจังหวะในการส่งกำลังต้องกระทืบแบบตัดสินใจนาทีนั้นเลยคือกระทืบกดมิดบางคนถึงลงเป็นเหมือนเกียร์ B ให้แล้วก็ไต่เนิบๆขึ้นมาถ้าเทียบกับคันนี้คันนี้แม้แรงม้าน้อยกว่าแต่เป็น manual transmission
อืม
ไปได้ลื่นกว่าคือเค้นกำลังออกมาสู้เนินได้แบบว่าคุณไม่หวาดเสียวใช่2มันไปไม่รอดแต่1ไปได้
สุด
สุดยอด
สุดแล้วครับตอนนี้ก็คือจะเป็นขาลงแล้ว เราขึ้นแล้ว
สวยไหมฮะ
อันนี้เราอยู่บนยอดดอยช้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นั่นไงฮะ
ครับ
นั่นละฮะ
นั่นละฮะ
ECT ก็90แล้วฮะขาลง89แล้วฮะก็นั่นละฮะก็นั่นละฮะท่านผู้ชม
<laughs> เดี๋ยวมันอยู่บนยอดดอยมันจะลงมา87ให้เห็นนะ
ไอ้ แบบ
มันสุดยอดจริง
เค้นขนาดเมื่อกี้ยังอัตราเฉลี่ยที่หน้าจอบอกว่า10กิโลเมตรลิตรครับทั้งๆที่เค้นลากเกียร์1 3,000 กว่ารอบเหลือชุดไป 4,000 ก็ยังถือว่าเกิน10 กิโลเมตรลิตร
อ่า อ่า ยังไม่ต่ำกว่า 10 ถือว่าโอเคนะ ถ้าให้ตาหมอมากระทืบคันเร่งได้10 11นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับตอนมือ
ก็ผ่านฮะ ผ่านโอเคไหมฮะ
โอเค
ก็นั่นแหละฮะ
คือ10 11นี่คือมันก็ต้องทำใจเพราะว่าอันนี้ล้อใหญ่นะก็ถ้าเป็นล้อเดิมๆก็ต้องบวกลบไป
ก็นั่นแหละฮะ
ตามเหตุตามสเปคเนาะก็ต้องเขาบอกท่านผู้ชมว่าอันนี้มันไม่ใช่สเปคมาตรฐาน ก็เพิ่มหน้ายางเพิ่มอะไรนิดหน่อย
ก็นั่นแหละฮะ
ครับ ก็ทำให้เรา smooth กับช่วงล่างเดิมๆเนาะกับอะไรเดิมๆแล้วก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนล้อนะ ถ้าท่านไม่ใช่ตัวล่าสุดเนาะตัวล่าสุดก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่
มันเป็นฟรีทิ้งเครื่องลงเนิน ECT ลงไป84 <laughs> จาก baseline คันนี้
อ่า
88 นี่ผมลงเกียร์หนึ่งนะ
88
แล้วเบรกปล่อยเบรกปล่อยเรื่อยๆ
อ่า
จะได้ไม่โหลดเบรกเท้ามากนัก
แล้วเบรกเป็นไงบ้างอะ
แต่ใช้ได้นะก็
ครับ
ยังไม่รู้สึกว่ามัน
ท่านผู้ชมครับมองไปนู้นโอ้แม่เจ้า
โอ้ยตรงนี้อยากให้มองจัง ดูสิ
ดู มัน
โอเคไหมฮะ
พาโนรามา
ยิ่งใหญ่นะ
ยิ่งใหญ่มากเนาะธรรมชาติเนาะ เราอยู่ระดับก้อนเมฆ
ผ่านจริงๆลองด้วยตัวเองแล้วรู้เลยว่าเอ้
มันไปได้
ย จริงๆรถผ่านอยู่แล้วไปบวกคนขับที่มีประสบการณ์หน่อยเนี่ย
ไม่ ได้โม้
เหลือๆเลยนะต่อให้นั่งเต็มคันเหมือนพี่ว่าก็ไม่แปลกใจนะว่ามันขึ้นเพราะเมื่อกี้2ไม่รอดแต่1ผมยังไม่รู้สึกว่า1ไม่รอดนะ
ไม่แปลกใจมันขึ้นได้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันถอยเลยใช่
เพราะว่ากด 1ไม่ถึงครึ่งคันเร่งเลยคือเติมไปเนียนๆรอดอาจจะมีแค่ว่าเจอลูกละนาดตอนขึ้นเนินมันจะทำให้เสียจังหวะต้องส่งใหม่แต่ถ้าคุณส่งเป็นเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ใช่ ใช่ใช่ อืม ไม่มีปัญหา จริงๆมาเส้นเนี้ยคนมันจะเสียจังหวะช่วงนั่นแหละช่วงไอ้
ช่วงอะไรลูกระนาดอะลูกระนาดอะ
ตัวปราบเซียนลูกระนาด บนหัวดอยนั่นแหละ
แล้วดันชันด้วยนะแบบ
ใช่แล้วมาลูกระนาดตรงชันอ่ะบางทีบางคนก็ต้องยอมใส่ลูกระนาดลูกแรก
ลูกแรกลูด
ดูใช่
โอ้แต่เรารถเตี้ยมันเสียเปรียบ
บางจังหวะ อืม
มันต้องค่อยๆหยอด
ก็บริจาคสเกิร์ตไป ท่านผู้ชม
จริงๆหลักการขับรถขึ้นเขามันจริงหลักการมันมีแค่ว่าใช้เกียร์ต่ำให้สัมพันธ์กับความเร็วคนชอบถามว่าจะให้ต่ำคือ1 2 3ล่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นความเร็วของท่านเท่าไหร่และความชันเท่าไหร่ชันมากๆก็ต้อง1แล้วไม่มากก็2
อ่า
3รถบางคัน3ขึ้นได้โดยความชันพอสมควรเขามีแรงเยอะกว่าเขาก็ขึ้นได้รถแรงไม่เท่าเขาอาจจะต้องลงเป็น2หรือเป็น1เพราะฉะนั้นไม่สามารถตอบให้เป๊ะๆว่าคุณใช้เกียร์ไหนแต่หลักการมันคือใช้เกียร์ต่ำให้เหมาะสมกับความเร็วขณะนั้นที่คุณใช้
พี่หมอให้ ใช่ใช่ เกียร์ต่ำ พี่หมอบอกเทคนิคหน่อยเวลาเราขาลงหัวทิ่มอย่างเงี้ยอ่ะเกียร์ธรรมดาทำไงอ่ะ
อันนี้ก็คือใช้เกียร์ต่ำนี่ผมลงเกียร์หนึ่งตลอดเลยก็ซึ่งเนื่องจากว่ามันชันพอสมควรแล้วก็พอมันลงแล้วมีความรู้สึกว่าเร็วไปหรือรอบเครื่องสูงไปท่านก็เบรกเพื่อลดความเร็วแล้วลดรอบเครื่องถามว่าเบรกยังไงเบรกแล้วก็ปล่อยอย่าเบรกแบบแช่ยาวๆนั่นเบรกท่านจะมีความร้อนสูงสักพักเบรกท่านจะ
ครับ ปล่อย
fade ก็คือเริ่มไม่อยู่
ชันแค่ไหนให้ท่านสังเกตขอบถนนที่เป็น
ก็ทิ่มลงไปเรื่อยๆทิ่มลงไปเรื่อยๆ
ดูขอบถนนแล้วก็ดูขอบกระจกนะครับกับ อะไรข้างทางอ่ะที่กั้นข้างทาง
หน้ามันก็จะทิ่มลงไปเรื่อยๆ
มันจะหน้าหัวมันจะทิ่มลงอย่างเงี้ยครับ
นี่ผมเอาลงเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งอย่างเดียว
มันก็จะ
ทีนี้พอรอบเริ่มสูงหรือรถเริ่มไหลลงเร็วก็เบรกแต่ถามว่าอย่างที่บอกเบรกยังไงเบรกสุดแล้วก็ปล่อยเบรกสุดแล้วปล่อยอย่าเบรกแบบแช่เท้าที่แป้นเบรกยาวไปเบรกติดยาวไป500เมตร1,000 เมตรอย่างเงี้ยเตรียมตัวความร้อนในระบบเบรกสูงผ้าเบรกก็จะเริ่ม fade แล้วทีนี้ก็เกิดอาการที่ว่าเบรกไหม้หรือเบรกแตกก็คือเบรกเอาไม่อยู่นั่นเอง
เบรกด้านก็ได้
แป้นเบรกท่านจะจมลงไปเรื่อยๆแต่ว่าระยะหยุดมันไม่หยุด
ได้ครับ ใช่แล้ว
นั่นแหละคือสิ่งที่ท่านเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมปล่อยแล้วก็ลงเรื่อยๆเนี่ย พอรอบเครื่องเริ่มมากก็เหยียบเบรก อันนี้รอดแล้วแหละสองได้แล้ว
หมดแล้วครับเดี๋ยวก็ลงมาสถานีวิจัยละใกล้ละ ก็หัวทิ่มลงเรื่อยๆ
สอบผ่านครับ สอบผ่าน ใครว่าอีโคคอร์ ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แต่อย่างที่บอกแหละก็ท่านต้องเข้าใจเทคนิคการขับรถขึ้นลงภูเขาท่านรู้กำลังเครื่องท่านรู้ว่าเนี่ยท่านกำลังใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับ ทางที่ท่านผ่านไปมันก็ไปได้ผมไม่เถียงรถแรงม้าแรงบิดสูงมันสบายกว่าแน่นอนยิ่งมีรถขับสี่เกาะตะกุยไปพร้อมกันสี่ล้อมี traction มีอะไรแรงบิดเหลือๆนั่นสบายแต่ถามว่าถ้าท่านไม่ได้ขับรถแบบนั้นเราไปอย่างนี้ได้นี่เก่งบ้านๆเลยเนี่ยก็กำลังไปอยู่เนี่ย
โอ้ยสบาย ไปได้ครับ แต่ท่านจะได้มีความสุขกับการใช้รถครับ
<laughs>
แล้วก็เราไม่ต้องเครียดว่า
ต้องลองดูครับไม่ยากหรอกไปได้เพราะว่าถ้าทางลาดยางหรือคอนกรีตเนี่ย
นะครับ ก็โค้งก็คิด
เบนซินอีโคคาร์ธรรมดาก็ไปได้หมดแหละ
ประมาณ ไปได้
แต่ต้องเข้าใจว่าท่านกำลังควบรถแบบนี้อยู่เนี่ยข้อจำกัดมันมีอย่างไรก็ดูเอา
ใช่ เข้าใจรถเข้าใจคน
เนี่ย
นู้นโค้งมันไปอย่างนู้น
ดูสิแม่ เข้าโค้งแซบเนาะใช้ได้อะคันนี้
<laughs> อร่อยอ่ะ
คืออย่างเงี้ยไม่ได้ว่ามันเลิศเลยโอ้โหสนั่น
<laughs> เออมันใช่
แต่แค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณรู้ไหมรถคันนี้ราคาเท่าไหร่
มันราคาเท่าไหร่
แสนนิดๆเนี่ยทำไมมันได้ขนาดนี้เลยเหรอเหลือเชื่อว่าแบบ
มัน
มันเป็นอะไรที่ ผมเนี่ยแหละ Amazing มากเลย
แล้ว เกินความคาดหมายเรามากๆตั้งแต่คือผมซื้อรถคันนี้แรกๆนะผมก็ชมงงๆแฟนจนรำคาญอ่ะ
ชมอะไรนักหนาอวยรถตัวเอง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
ก็มันมีดีในราคาแค่400,000 กว่านะฮะ
ใช่ไง เราขับรถมาเยอะไงเรารู้ เราเคยเป็นคนขับรถมาก่อนเนาะขับรถพาช่างไปซ่อมแอร์อย่างเงี้ย ขับไม่รู้กี่พันกิโลขับเชี่ยวชาญตั้งแต่ก่อนมีใบขับขี่อีกด้วยซ้ำเนี่ย เอ
<laughs>
อนี่
ผ่านเนาะเป็นกาแฟดอยช้างเนี่ย
ครับ มาไป
สุดยอด
สุดยอดครับท่านผู้ชมก็นั่นละฮะท่านผู้ชม
นี่จำได้ไหมอิตาลเพยเคยมานั่งรถ มาถ่ายรูป
<laughs> ก็นั่งกับหลานนี่ไงเออ เออนี่ครับนี่คือชนะก็คือ
ใช่ นั่งกับคุณนพณัฐใช่
ใช่ เนียนไปเลยเดี๋ยวนพนัทเขาก็เนียนเป็นลูกคนนั้นคนนี้หมดอ่ะ <laughs>
คือลูกละหน้ารู้สึกมันใหญ่ๆเนาะ
คือลูกละหน้าที่นี่คือค่าช่วงล่างอย่างเดียว
เอ อค่ารถคันเตี้ยๆแบบ
ใช่
ผมไม่ได้เสียวอะไรนะผมเสียวสเกิร์ตแค่นั้นเองที่ได้แบบอึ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 บเงี้ย
เออ แต่เกิดนี่แม่บ้านก็ จัดหนักหมดอ่ะผมไม่เท่าไหร่ ต้องทำใจนะ เขาก็นึกว่าเขาขับรถใหญ่ <laughs> เออก็ใส่โครมโครม
ตัดไป
ก็มัน ดอยช้างก็จะมีอรรถรสแบบนี้แหละ
พี่สอบผ่านสบายเลย ECT สูงสุดแค่97
อ่า
ปรบมือให้
โอเคผมให้
97 นั่นลากเกียร์หนึ่งสู้ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ว่า97แต่เชื่อไหมถ้าเกียร์ขึ้นรอดนะ
<laughs> อ่า แยกสูงสูงขึ้น
ECT จะเป็น100กว่า
ใช่ใช่
ผมสังเกตหลายทีแล้วรถเกียร์ออโต้ก็เถอะถ้าเป็นเกียร์
ใช่ใช่
D แล้วดันเนินนะมันจะกลายเป็นเหมือนรอบไม่เหมาะสมหมายความว่าใช้เกียร์สูงไปดันอุปสรรคเนินขึ้น
อืม อ่า
แต่ถ้าลากเกียร์หมดสูงไม่ขึ้นเยอะ
มันใช่เอาสัมพันธ์กันอะ
ใช่
ใจเย็นๆใจร่ม
ใช่ค่อยๆไป เนี่ยอย่างงี้ก็ลงเกียร์หนึ่งถ้าว่าสองผมว่ามันจะไหลลงเร็วเกิน
ๆผมก็ถ้าเป็นผมก็
เพราะมันชัน
1 2 1 2อ่ะ
ก็ค่อยๆไป ค่อยๆไปอย่างเงี้ย
<laughs>
ผม
ก็คือต้องดูก่อนว่าผู้โดยสารที่นั่งกับคันเราเนี่ยเป็นยังไงถ้าเกิดเคยนั่งด้วยกันประจำก็ เนี่ยก็จะไปหนึ่งอะไรเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นขาประจำก็
ไหล <laughs> เดี๋ยวดูสภาพทาง
ดูถนน <laughs>
<laughs> ถ้าปล่อยไหลลงเร็วเกินเอาไม่อยู่ก็แหกนะครับนะ
เอาแหกครับเนี่ยต้องประสบการณ์ นั่นแหละ เอ๊ะโซนนี้จะมีต้นในลูกพลับ หายแล้วเขาเก็บไปขายหมดละ ถนนไร้
ผ่านครับ5047ละ507ก็คือลงไปบ้านตีนดอยละ
หมดแล้ว เคย
ไปแวะกาแฟดอย ชมวิวครับจุดชมวิวริมทางขึ้นดอยช้างจากบ้านตีนดอยไปโรงกาแฟดอยช้างเขาเรียกทางหลวงชนบทชล5047สถานีที่สูงวาวีบ้านตีนดอยอันนี้คือเรามองลงไปทางอำเภอแม่สวยนะครับส่วนถ้าทางเนี้ยคือทางที่เรามาไต่สันเขามาจะขึ้นไปตรงดอยช้างหมู่บ้านดอยช้างถ้าเราจะลงเชียงรายก็ตัดโน่นไปบ้านห้วยต้านทับพา จะเห็นวิวพาโนรามา360องศาเลยนะครับก็ชัดเจนว่าหน้าฝนสวยงามนะครับทางหลวงชนบทชล5047วิวสวยงามมากๆอยากให้ได้ลองมาชมกัน คือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนาะเที่ยวดอยหน้าฝนเป็นอย่างเงี้ย สวยงามมากมาย <laughs> Amazing Amazing แม่สวยแม่สวยเชียงรายนะครับนะอันนี้เนี่ยถ้ามองไปคือจะลงไปทางบ้านตีนดอยลง มองย้อนไปนี่ก็คือไปดอยช้างนะครับไปทางดอยช้างส่วนถ้าไปทางนิ้วชี้ไปทางนี้ อีกด้านหนึ่งที่ คือทางไป วาวี ไปออกบ้านท่ามแกงเป็นปากทางเส้น107คือเส้นเชียงใหม่ฝางแม่จันได้เหมือนกันครับสวยงามครับ ไม่รู้จะบรรยายอะไรอีกแล้วรู้แต่ว่า วิวมันฟินจริงๆอ่ะมันเขียวแบบผมถามว่าก็คล้ายเขาค้อแต่ว่าเขามันสูงกว่าเพราะดอยช้างมันประมาณ 1,400-1,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลโดยประมาณก็จริงๆถามว่าในเชียงรายวิวอย่างนี้ก็เยอะเชียงรายกับน่านวิวจะเป็นวิวภูเขาสไตล์แบบนี้
มองสุดลูกหูลูกตา
ถ้าทางโซนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนก็จะเป็นคล้ายๆอีกแบบหนึ่งแต่ว่าวิวอย่างเงี้ยในเชียงรายก็เส้นภูชี้ฟ้าผาตั้งสามแยกปางหันวิวคล้ายๆอย่างนี้หรือถ้าเป็นน่านก็น่านสันติสุขบ่อเกลือ ก็วิวคล้ายๆอย่างนี้ สวยนะบอกไม่ถูก มันสวยอ่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง สวยแล้วกันนี่มองเรามองไปอย่างนี้สิมอง มันคล้ายๆแม่แจ่มเชียงใหม่อำเภอที่เป็นวิวแบบ เอาเป็น เขาเนี่ยมันเหมือนเขาหัวโล้นนั่นแหละแต่ว่าพอหน้าฝนเนี่ยมันมีความเขียวขจีของต้นไม้
มันจะเขียว
ซึ่งมันต่างกับเวลาหน้าหนาวหรือหน้าแล้งอันนั้นหน้าหนาวอากาศจะเย็นแต่ว่ามันแห้งมันดูไม่สวย นี่เรามองไปเนี่ยมันสบายตามันเขียวไปหมดนะครับนะถ้ามีโอกาสก็เชิญครับเส้นทางหลวงชนบทชล5047จะมีจุดชมวิวเป็นทางขึ้นดอยช้างทางบ้านตีนดอย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย